สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่กันจะพาไป เที่ยวภูเขานะคะ ภูเขาแห่งเดียวในประเทศเดนมาร์กนะคะ แต่ว่ามันเป็นภูเขาเล็กๆนะสามีบอกนะ มีที่เดียวที่นี่ เพราะว่าประเทศเดนมาร์กเป็นประเทศที่ไม่มีภูเขานะคะ ก็เราก็เลยจะพากันมาดูว่า เอ๊ะภูเขาเล็กๆมันหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ฝั่งขวามือจะเป็นทะเลสาบนะคะเนี่ย เมื่อกี้ผ่านมาแล้วไม่ได้ให้ดูนะคะ ป่าเขาแบบเยอะมากนี่ไงคะ ทะเลสาบนะคะ นี่ค่ะ ป่าเขียวมากๆ เนี่ยเราผ่านเข้าไปในเมืองนะคะ เวนเฮลบูน ชื่อเมืองอุนะคะ เรียกยากนะคะ วันนี้อากาศไม่ดีนะคะ ท้องฟ้า ไม่สวยนะคะ ฝนจะตกนะคะ เมื่อวานเนี้ยแดดดีค่ะ แต่วันนี้ไม่มีแดด เมื่อเช้ามาก็มีฝนมานิดหน่อยนะคะ ประเทศนี้เป็น เมืองสงบนะคะ ไม่ค่อยมีผู้คนพลุกพล่าน เห็นไหมคะ ตามบ้านเมืองเขา เงียบนะคะ วันนี้วันอังคารนะคะ วันอังคารที่ ยี่สิบสามเนาะ วันนี้พี่กันหยุด ออกัสก็หยุดนะคะ ส่วนสามีพี่กันเขาหยุด สามสัปดาห์นะคะ เป็นช่วงเหมือนพักร้อนเขานะคะ ของคนประเทศเดนมาร์กเขาจะมีให้หยุดได้ห้าสัปดาห์นะคะ อันนี้พี่กันก็เคยมาที่นี่เมืองนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกัน นี่นะคะ บางทีคลิปอาจจะลงช้านะคะ เพราะว่า ตั้งปฏิญาณไว้ว่าจะลงแค่อาทิตย์ละครั้งนะคะ อาจจะทำคลิปไว้ล่วงหน้า เพราะว่าตอบคอมเมนต์ไม่ทันนะคะ ไปดูเพื่อนไม่ทันเนี้ย ก็เกรงใจเพื่อนนะคะ ก็เลยกะว่าเอออาทิตย์หนึ่งก็ตอบคอมเมนต์ ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนครบพอดีนะคะ ก็จะลงคลิปอีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะ ให้ชมบรรยากาศป่าไปก่อนนะคะ เสียดายนะคะ เสียดายท้องฟ้าไม่สวย ฝั่งนี้จะเป็นต้นคริสต์มาสนะคะ คริสต์มาสทรี ถึงแล้วนะคะทุกคน
Mm.
มาเป็นลงอะแทนที่จะขึ้นนะคะ หรือว่าสิ้น สิ้นสุดการภูเขาแล้ว สูงได้แค่นี้
Du kan se the Red Tower.
อ๋อ red tower โอเค ข้างบนเขาก็มีสครูไหมอยู่ หรือเฮา
Så jeg skal sit bag derovre, så jeg kan se.
อ๋อเป็นรีสอร์ทโอ้ นี่มีนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ นักท่องเที่ยวมาเยอะเลย โอ้
ไอศครีม
ไอศครีมอีกแล้วกัดอะกัดก็
ทำไมพี่ต้องขายไอติมด้วยอะ
เอาก็คนที่นี่เขาชอบไอศครีม ได้แล้ว เรามาจอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้มาอยู่ที่ประมาณเหมือนอุทยานนะ ภูเขาแห่งแรกนะคะ ของประเทศเดนมาร์กนะ มีภูเขาแห่งที่นี่ที่เดียวนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ hotel นะคะ เดี๋ยวพี่กันให้ดูนะ อันนี้คือโรงแรมของบนเขานี้นะคะ เขาก็จะมีโรงแรมมีห้องนี้นี่นี่น่าจะเป็นห้อง ห้องอาหารนะคะ ข้างหน้าก็จะมี shop ขายขนม เดี๋ยวพี่กันจะพาลงไปข้างล่างนะคะ นี่ คนนี้ก็รอจ่ายตังค่าจอดรถก็ตู้ก็เสียนะคะ ก็ไม่รู้จะต้องทำอย่างไร ขึ้นมากัด อันนี้เป็นปราสาททรายนะคะ กัดอ่านสิเขาเขียนว่าอะไร
Jeg har femogtyve års erfaring som
เออแปลด้วยนะ มีทางขึ้นด้วยปราสาท
Denmark og Europa og har boet
ใหญ่ไปเนาะ เออ เอาเล็กๆหน่อย ปราสาท
เขาบอกว่าเขาทำมา ยี่สิบห้า ปีแล้ว แล้วก็เปิดคลาสสอนให้เด็ก ถ้าใครอยากมาเรียนอะ
เสียตังค์ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ตัวเองอ่านไปโจทย์หมดเลยดิ
อ่านแค่ประโยคเดียว
อ่านแค่ประโยคเดียวได้เป็นเรื่องราวเลยนะ เด็กคนนี้ มั่วหรือเปล่าเนี่ย มั่วเหรอ
มั่ว
ไม่มั่ว เห็นไหมนางเก่งนะ นางอ่านได้นะคะ เห็นไหมนะไปนั่งอ่านไม่ได้ไม่ได้เอากล้องส่องเลยนะเด็กคนนี้ เดี๋ยวๆแน่ใจว่าไม่มั่วนะ ลองเอากล้องส่องที่มันมันเป็นจริงอย่างที่หนูบอกหรือเปล่า แล้วก็มาบอกใหม่นะว่าเหมือนยังนะ สรุป
บอกว่า <laughs> เขามีประสบการณ์แกะสลักทรายมา ยี่สิบห้า ปี แล้วก็ทั้งในเดนมาร์กแล้วก็ยุโรป แล้วก็เปิดเวิร์กช็อปให้เด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ไง ก็ตรง
ไปเรียน
อ่า
อ๋อ ตรงอยู่
ก็ได้อะ
ก็ได้ก็ได้ มั่วได้ตรงมาก
ไม่มั่วอ่านมา
<laughs> ไม่มั่วอ่านมา โอเค เก่งมาก ไป พาเที่ยวหน่อยค่ะคุณอากาศ เดี๋ยวพาเดินไปชมสถานที่ก่อนนะคะ คนจะจ่ายตังค์ยังจ่ายตังค์ไม่ได้เลย จ่ายตังค่าจอดรถ ก็ปล่อยไปนะคะ ปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวอยู่ในรถ โอ้ตรงนั้นก็จะมี shop กัดไปดู shop ก่อนปะ
ไอติมเดิม
มีมีสอง shop ตรงนู้นกับ shop ตรงนี้นะคะ ไปไหน
น้ำมันไอติม
เดี๋ยวพาไปส่อง shop นะคะ shop ขายของที่ระลึก กัดมีนกด้วย เห็นไหมนี่นก มีที่มัดผมด้วยนะกัด มีนกมีหิน นี่นะคะ นกน้อย หินใช่ไหม
อืมอืมสวยนะ
จะเอาไปทำอะไรเราเราต้องเอาไปทำเป็นสร้อยของเรา อ๋อข้างในก็จะประมาณนี้นะคะ ไปเดินไปสิลูก มีพวงกุญแจด้วยกัดพวงกุญแจด้วย ซาร่า
มีออกัสไหม
ไม่มีหรอก กี่บาทก็ไม่รู้ ไปดูไปดูถัดไปถัดไป
น่ารักอ่ะ
น่ารักอะไร เด็กน้อย มีตังค์แล้วก็ซื้อสิ ซื้อเองอ่ะ นี่นะร้านข้างในก็จะประมาณนี้นะคะ ไปส่องคนอื่น น่ารักน่ารัก อ๋อการมาเจอ รูบิดอีกแล้ว
Hun får bare en magnet.
พวงกุญแจเขียนว่า
Ved den bedste far. ซื้อไปฝากฟ้า
เออ ถือไปฝากฟ้า เฮ้ย เหมือนไทยเลยกัส สร้อยอย่างเงี้ยเหมือนไทยเลยนะ ดู มีเขา งาช้างน้อย ประเทศนี้เขา โอ้ยนี่ไงที่ติดตู้โทรศัพท์ก็ ไม่ใช่ติดอะไรนะ
ตู้เย็น
ตู้เย็นเราก็พูดผิดนะ ตู้โทรศัพท์เจ๊ <laughs> แล้วมันจะซื้อไปให้ใครอ่ะ
นี่ไง ให้ฟ้า
<laughs> ให้ฟ้าทำไม นี่ซื้อหัวกะโหลกให้ฟ้าไปเลย รักมากซื้อฟ้านี่หัวใจสีชมพู
ฟ้าก็มาด้วยกันแต่ว่าซื้อของฟ้าให้ฟ้า
รักมาก <laughs>
เหมือนไทยเลย
เดี๋ยวไปดูตรงนี้ดูตรงนี้เออเหมือนไทยนะเนี่ยเนี่ยอันนี้เหมือนไทย อันนี้เหมือนไทย นี่นะคะ ของที่ระลึก กระจุงกระจิ๋งนะคะ มืดไปนะคะ อากาศมืดๆนี่ตุ๊กตาเหมือนไทยนะ มีย่ามด้วยกัน
อยากได้อะ
เอาไปทำอะไร
สาระ
สลามอะไรโตแล้วอย่าเล่นสลามอีกอะ นั่นไงไอ้นั้นที่ตัวเองชอบเล่นเนี่ย บีบบีมาก็อันเนี้ย อืมบีบออกกำลังมือนะ อันนี้กัดเอาไปเป่ากัดเด็กเล่นเป่าโป่งออกมาเนี่ย
อืม เอาไหม
หินเขาสวยนะคะ หินนะคะ สวยนะ เนี่ยค่ะ เออหินสวยจังเลยกัด
ซื้อไปดิ
ซื้อไปทำอะไร อุ้ยนี่ก็น่ารักอะ เป็นหินนะเนี่ย เอาไปทับกระดาษเนี่ยลูก
ซื้อไปดิ
ซื้อไปจะทำอะไรยังไม่รู้เลยเอาไปทำอะไร ไปเดี๋ยวเราไปดูร้านโน้นกันกัด อันนี้ไม้อะไรอะไม้ ไม้ตะพดเหรอ ไปส่องไอติมกันนะคะ ว่าเลยไม่มากับเราเลย ยังจ่ายตังค่ารถไม่ได้ก็ อยู่นั่นแหละ <laughs> ไม่รู้สินะ ก็ไม่รู้สินะ คือเซโย
เออ
ดูเด็กสองคนนี้เป็นไร น้องก็จะไปพี่ก็ดึงไว้นะคะ น้องก็รอ อันนี้เป็นช็อปไอติมนะคะ เขาทำน่ารักดีเนาะ มีไอติมหลากหลาย นี่ราคานะคะ ราคาไอติม ไปต่อ นี่ค่ะ มีน้ำมีไอติม ไอติมน่ากินอยู่นะ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ฝังศพใครสักคนนะคะเนี่ย กันก็ไม่รู้นะว่าคืออะไร ลานตรงนี้มีไว้ให้เด็กเล่นนะคะ เป็นพวกสไลเดอร์ของเล่น เดี๋ยวพี่กันจะพาไปตรงนู้นอีกที่หนึ่งนะ วิวข้างล่างก็จะประมาณนี้นะ พี่กันวิ่งพี่กันก็เลยเหนื่อยนะ เพราะว่า คุณสามีเขาบอกว่า เขาจ่ายที่จอดรถไม่ได้ตู้มันเสีย ต้องกลับบ้านนะคะ มาถึงแล้วเนาะ ก็ต้องมาดูให้สุดๆ
De var så også på tilbud i Rema, men, men øh, det skal nok have været sådan noget fem otteogtyve, tredive kroner eller et eller andet. Det var i hvert fald, hvor jeg bare tænkte, no way. Øh,
นี่นะคะ คือวิวข้างบนค่ะ
Øh, pas på, ikke også? Nu har han lige slået dig der før.
อากาศดีมากเลยนะคะทุกคน จริงๆมันเดินเล่นได้รอบเลยนะ แต่พี่กันไม่มีเวลานะคะ
Og, og, det er, og jeg har heller ikke noget imod
สามีโทรมาตามแล้วไง เดี๋ยวต้องลงไปแล้วนะคะ
det er bare, den er god, altså.
นี่ค่ะ พี่กันกำลังเดินทางลงไปค่ะ ตรงนู้นก็วิวดี วิ่งมันเหนื่อยเลยนะคะ เพราะว่าเกรงใจสามีเขารอนะคะ คลิปนี้พี่กันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อาจจะด้วยภาพที่ไม่ค่อยสวยนะ เพราะว่ามันรีบนะคะ
Your smartphone, connect to a Wi-Fi network.
ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชม บ๊ายบายค่ะ